ยินดีต้อนรับสู่ภูเขาบันได 1,000 ขั้น ที่บนยอดนั้นจะมีอะไร รอให้เราค้นพบอยู่ จากประสบการณ์ที่ผมเคยไปดอยสุเทพนั้น บอกได้คำเดียวเลยว่า เหนื่อยแน่นอน และแน่นอนถ้าจะให้เราต้องขึ้นลงขึ้นลงบันไดทุกวัน บอกได้คำเดียวเลยว่า โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว พอยุคสมัยผ่านไปเขาก็ได้เพิ่มเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมืออะไรใหม่ๆนะเพื่อมาอำนวยความสะดวกทำให้เราสามารถขึ้นไปบนยอดภูเขานี้ได้โดยที่ไม่ต้องเดินถึงแม้ตัวละครในเกมเราจะไม่เหนื่อยก็เถอะ แต่ว่าบางทีถ้าจะให้ขึ้นไปแบบว่าขึ้นบันได 1,000 ขั้นตลอดเวลาคงใช้เวลานานเกินไป มาดูอุปกรณ์ที่เขาเตรียมให้เรากันดีกว่านะครับ ก็จะมีลูกโป่งว้าว อันนี้ก็จะเป็นลูกโป่งพิเศษนะครับที่ทำให้เราสามารถลอยได้บอกได้เลยว่าสบายเท้าสบายขาสบายหน้าแข้งแน่นอน หายเมื่อยเลย อุปกรณ์ชิ้นที่2ที่เขาให้มานะครับนั่นก็คือปืนตะขอ ปืนนี้ก็จะเป็นปืนคล้ายๆกับอุปกรณ์สายลับเลยก็คือเวลายิงปุ๊บมันก็จะยิงตะขอขึ้นไปใช่ไหมแล้วมันก็จะดึงตัวเราเหมือนกับสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนยิงปุ๊บปุ๊บเกี่ยว โอ้โหบอกเลยอันนี้นี่รวดเร็วกว่าลูกโป่งอะเนี่ยเพราะว่าลูกโป่งมันลอยขึ้นไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้สำหรับปืนตะขอถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่ช่วยในการ ขึ้นไปบนดอยแน่นอนเป็นดอยแต่เมื่อไหร่เนี่ยและอุปกรณ์ที่สุดท้ายนั่นก็คือสปริงกราวิตี้เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้เรานะสามารถแบบว่าขึ้นบันไดไปด้วยความรวดเร็วแต่ก็ยังช่วยทำให้เรานะครับชมบรรยากาศรอบๆดอยอะไรอย่างนี้ได้นะครับโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องแบบบินสูงอะไรอย่างนี้และแน่นอนเขาได้สร้างบันไดนี้ขึ้นมาเขาคงไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เราใช้ลูกโป่งบินเล่นขึ้นไปหรอกใช่ไหมเขาก็มีอะไรพิเศษพิเศษด้วยถ้าเกิดว่าเราขึ้นบันไดเนี่ยระบบมันก็จะนับจำนวนก้าวที่เราเหยียบบันไดตอนนี้ผมเหยียบบันไดไปแล้ว757ก้าวนะครับซึ่งไอค่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นแต้มหรือเงินตาที่เอาไว้ใช้ซื้อของข้างบนไม่รู้ว่าข้างบนมันจะมีของฝากอะไรอาจจะมีไส้อั่วหรือแหนมอะไรไหนๆเราก็มาแบบปีนบันได 1,000 ขั้นและเราจะไม่มีปีนบันไดมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราปีนบันไดดีกว่าตอนนี้เราก็ปีนบันไดมาทั้งหมด 974 ก้าวแล้วนะครับก็นี่ปีนขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็นบันไดสายรุ้งนะครับก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับด้วยนะว่าเราเหยียบไปแล้วกี่ก้าวก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะเนี่ยเป็นบันไดที่มีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันตลอดเวลาทำให้ดูไม่เบื่อดีเอาจริงผมรู้สึกว่าบันได 1,000 ขั้นมันก็ไม่ได้เดินขึ้นช้าอะไรขนาดนั้นถ้าเทียบกับชีวิตจริงแล้วเนี่ยถือว่าเดินเร็วมากเลยเนี่ยจะเรียกว่าเดินเลยนี่เรียกว่าวิ่งถ้าเกิดว่าแดดร้อนมากๆแล้วต้องขึ้นบันไดแบบนี้แล้วก็ เป็นลมกลิ้งกลิ้งแอะแอะแอะอันนี้ก็เป็นวิธีการลงบันไดที่รวดเร็วทันใจ โอ้กลิ้งกลิ้งเฮ้ยมีคนเป็นลม แอะ ประมาณนี้มีระบบแล็กดอจำลองการเป็นลมด้วยโอ้โหดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนดอยบันไดพันขั้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยไปเรารีบขึ้นไปดีกว่าเราเสียเวลาเป็นลมเมื่อกี้วิ่งวิ่งวิ่งแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งบ่อยๆก็อาจจะรู้สึกแบบเบื่อได้คือแบบทำไมฉันต้องมาขึ้นบันไดบ่อยๆเนี่ยแต่เพื่อแต้มเอาไปซื้อของฝากนะเราก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับทุกอย่างแลกมาด้วยกำลังขาของเราเอาจริงนะผมรู้สึกว่าไอ้บันได 1,000 ขั้นน่ะมันไม่ได้เป็นขั้นที่แบบห่างกันขนาดนั้นน่ะมันก็เป็นแบบเป็นขั้นเล็กๆอะไรอย่างงี้ทำให้เดินแบบรู้สึกว่าเออเดินไหวเดินไหวแค่พันขั้นเองงั้นเหรอแต่ว่ามันเป็นขั้นเล็กๆไงมันเลยไม่ค่อยเหนื่อยสวัสดีทุกคนสวัสดีข้างบนมีอะไรหรือเปล่าน่ะเฮ้ยข้างบนนั้นมีอะไรน่าสนใจเต็มหมดเลยนายต้องรีบขึ้นไปดูนะโอเคได้เลยอ้าวถ้าเกิดว่าบันไดเป็นสีดำแบบนี้เราจะไม่ได้แต้มนะครับฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่ากะจังหวะเดินดีๆนะครับเดินดีๆอย่าเดินไวเกินนี่กินบันไดเลยนี่ไม่ต้องมีแต้มกันนายเห็นแก่ตัวสิแบ่งแต้มให้เราบ้างอุ้ย หินมาจากไหน จู่ๆก็เอ้ย
I believe I can fly.
เอาเกิดอะไรขึ้นและนี่ก็คือสุดดอยบันได 1,000 ขั้นนะฮะที่บนดอยแห่งนี้ก็จะมีรถรางเขาเรียกรถรางที่เป็นรถรางที่ทำให้คุณนะครับรู้สึกหวาดเสียวเพราะว่าเป็นรางที่ยังสร้างไม่เสร็จหรือเป็นรางที่ขาดไหนดูหน่อยข้างบนมีอะไรน่าซื้อน่าสนใจอันนี้เป็นของฝากที่ไม่ใช่ของฝากเรียกว่าเป็นของที่เราซื้อได้โดยต้องใช้เงินจริงเท่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นค้อนเป็นพรมสายลุงพรมอลาดินสายลุงหรือว่าปืนแปลงร่างอะไรต่างๆแถวนี้รู้สึกว่าจะเป็นของที่ต้องใช้เงินจริงแต่ว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถซื้อได้จากการใช้แต้มปีนบันไดตอนนี้ผมมี 2,700 แล้วเราซื้ออะไรดีโอ้ยมีกระบวนท่าด้วยผมไหนซื้อ backflip หน่อยซื้อเงียบปิ้งปองได้แล้วท่า backflip เป็นยังไงนะฮึบนี่ มันช่วยอะไรดึงช่วยทำให้การเดินทางของเรานั้นเฟี้ยวฟ้าวมากขึ้นเงียวนี่ดูสิพวกนายฉัน backflip ได้ตลอดเวลาดูเป็นไงล่ะเฟี้ยวไหมล่ะเดินแบบ backflip โอ้ดูเหมือนว่าข้างบนนี้มันจะมีอะไรให้เล่นมากมายเลยเนี่ย อันนี้เป็นชิงช้า เย้ เอาไว้สำหรับแบบว่าเด็กๆมาเล่นกันอะไรงี้แบบมาเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรงี้ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสนามเด็กเล่นนี่ก็เป็นชิงช้า <laughs> ไม่ใช่ชิงช้ามากระดก ปึ๊บนี่ backflip ออกเลยออกเท่ๆตรงนี้นะฮะก็จะเป็นน้ำตกบันได 1,000 ขั้นนะฮะนี่ก็เป็นน้ำตกที่เขาสร้างขึ้นมานะไม่ได้เป็นน้ำตกธรรมชาติแต่ถึงงั้นก็ข้างในนี้ก็ยังมีปลามีสมบัติมากมายมีตะขอโจรสลัดอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้มีปูยักษ์ด้วยโอ้ปูปูปูไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โต แล้วนี่ก็เป็น น้ำตกบันได 1,000 ขั้นก็อะไรประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่แบบว่าเดินขึ้นบันไดมาร้อนๆก็สามารถมาแช่น้ำตรงนี้ได้นะครับช่วงนี้ก็อากาศกำลังร้อนเลยทีเดียวรู้สึกว่าข้างบนนี้มันจะมีทางถนนเอาไว้สำหรับการขับรถใช่ไหมมันจะต้องมีรถขายแน่นอนนี่ไงรถคันนี้ราคากี่บาท 3,000 แต้ม 3,000 แต้มอย่างนั้นเหรอไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรากลับไปกลิ้งบันไดใหม่เอาแต้มใหม่เอ้ยแต่ก่อนจะกลิ้งบันไดเราเล่นรถรางก่อนดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นรถรางเล่นฟรีจากครั้งก่อนที่เราเล่นรถรางแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่หวังว่ารอบนี้คงจะไม่มีใครกวนนะฉันไม่กวนเธอหรอกเธอไปเลยโอเคไปนะอ้าวสตาร์ทรถชนอ้าวไปเจ๊ไปปึ๊บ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 นี่เร่ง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 โอ้โหนี่โอ้โห อ่ะ เฮ้ยเธอทำอะไรกับรถรางฉันเนี่ยอ๋อเราเปล่าเราแค่กดเร่งเฉยๆเฮ้ยมีอินซีด้วยโอ้โหข้างบนนี้วิวก็ไม่เลวะเนี่ยถึงแม้มันจะไม่มีอะไรเลยก็ตามแต่นะถ้าเราเร่งคันเร่งไปเรื่อยๆเร่งแบบคันเร่งแบบความเร็วขั้นสุด เร่งเร็วๆฟิว กิ้งเฮ้ยดูด้านสีพวกเราโอ้ย สปินมีไร้ลาแล้วก็ล่วงลงไปฉันอยากได้ 3,000 แต้มฉันจะกลิ้งลงไปแปะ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 แบบนี้ เป็นลมนี่คือการขี้เกียจเดินลงไปนะครับแล้วก็จะทิ้งตัวแบบนี้โอ้โอ้โอ้มันเร็วเกินไปแรงโน้มถ่วงโลกใบนี้มันรุนแรงสไลด์ตกน้ำโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าแรงโน้มถ่วงของที่นี่มันช่างจะรุนแรงมากอะไรการขึ้นบันไดแบบธรรมดาแบบใช้เครื่องมือแบบนั้นมันดูธรรมดาไปนะครับแต่เราก็ซื้อ backflip มาแล้วเราจะขึ้นบันไดแบบ backflip ดีกว่า เฮ้ย ปัม นี่ขึ้น ขึ้น นี่ขึ้นทีละ29เลยโอ้โหเป็นการขึ้นบันไดที่มหัศจรรย์มากดูจากขั้นบันไดที่เราอยู่ตอนนี้รวมๆแล้วนั่นน่าจะ 3,000 พอดีเอ้สวัสดีนายดูขึ้นช้าเนี่ยฉันขโมยแต้มนายแหละสู้ๆนะเฮ้ย ไปแล้วฉันเป็นลมไปแล้วบ๊ายบายฉันเป็นลมด้วยไปด้วยคนที่นี่เป็นอะไรกันทุกคนต่างขี้เกียจลงบันไดทุกคนเลยแกล้งเป็นลมเฮ้ยนี่มันมีซากรถรางเฮ้ยอ้อ เฮ้ยทำไมนายไม่กลิ้งตกไปเนี่ยฉันอุตส่าห์เราแกล้งกันเนี่ยโธ่เฮ้ยรถบินได้สุดยอดไปเลยฟิว นี่เป็นการฟิวชั่นกันระหว่างรถและพรมทองคำเกิดกำเนิดเป็นรถบินได้ว้าวมันเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะไปเลยฟิว ถ้าเขาสามารถรวมไอเทมจนไกลจนกำเนิดเป็นอะไรใหม่ๆได้นั้นเราต้องลองดูนี่เรากำเนิดรถไม่ใช่ดิเสกรถมาแล้ว ปั๊บถ้าเราเอารถรวมกับ backflip จะเป็นยังไงนะโอ้ โอ้ เป็นการขับแบบ backflip ยังไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยว
Hello, darkness, my old friend.
ฉันลืมไปว่าข้างล่างนี้มีเหว ไม่นะ รู้หรือเปล่าว่าเราจะได้ 3,000 แต้มเราต้องเดินมากี่ก้าวเนี่ย รู้ไหมเนี่ย แล้วนี่มันอะไรเนี่ย พอดีรถรางมีปัญหานิดหน่อยคุณช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ฉันจะช่วยนายไงเนี่ย นายต้องดูแลตัวเอง เราจะนั่งรถรางสีม่วงอันนี้ แล้วก็ขับเคลื่อน แอะ <laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยฉันรู้สึกว่าเหมือนรถรางฉันจะเหยียบอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยทำไมรถรางมันไม่ไปเนี่ย นายเหยียบเราอยู่ยังไงล่ะ โอ้ยเหยียบ โอ้โอ้โอ้อ้าจะได้ไปตอนไหนเนี่ยมัวแต่ขัดขวางกันเอง โอ้ไปแล้วอุ้ยเฮ้ยเขาสามารถเอารถรางฟิวชั่นกับลูกโป่งจนกลายเป็นรถรางบอลลูนได้ น่าสนใจ ฉันรอหน่อยกว่า ฟิว โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างใน map นี้นี่สามารถสร้างสรรค์รวมกันกลายเป็นอะไรใหม่ๆที่แสนสนุกได้เนี่ย แม้กระทั่งการขับรถแบบว่าหน้าชี้ฟ้าอย่างนั้นเขาก็ยังทำได้ สตาร์ทรถ สตาร์ทรถไม่ได้ เราอาจจะต้องสตาร์ทก่อนอะโอ้โหโอ้หน้าทิ่มทำไมหน้าถึงทิ่มอย่างนั้นล่ะลูก ไปไหน รอเราด้วย เราอยากไปด้วย ไม่ได้ไม่ได้ เราจะให้นายไปโดยที่ไม่มีเราไม่ได้ อ้าวอ้าวโอ้ฉันไปขึ้นรถรางคันใหม่แล้ว ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอำมาลาอำมาลารอเราด้วย เราขอขึ้นด้วย เราจะไปด้วยกันอย่างสงบสงบนะ เราจะไม่กดท่า backflip เพื่อไปแล้วนะ บ๊ายบาย การ backflip เป็นการทำให้เราตกรถราง อดเล่นเลยเมื่อกี้ โอเคไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็ซายโยนาระนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฉันจะปิดคลิปแบบ backflip ไป ฟิว